เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะ กราบเรียนทุกฝ่ายว่าการกลับเข้ามาของผมวันนี้ ผม ไม่ ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ไม่ ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ไม่ ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับการเมืองยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
แต่ถ้าคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชน เอารัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยกลับมา
และเมื่อเหตุการณ์ มันคลี่คลายจากการเลือกตั้งและประชาธิปไตยกลับคืนมาแล้ว ผมจำเป็นที่จะต้อง มาพิสูจน์ ความบริสุทธิ์
ไม่ว่าใครเป็นรัฐบาล ผมพร้อมจะให้คำแนะนำ ปรึกษา แต่ถ้าพี่น้อง บอกว่าทักษิณมาทำเองเลย พร้อมครับ จะขอเหนื่อยตอนอายุหกสิบเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
นี้หลายคนบอกว่าทำไมผมไม่เสียสละ ถามว่า คนทำตามกติกาต้องเสียสละ ให้กับคนไม่ทำตามกติกา แล้วเมื่อไหร่สังคม จะมีคนเคารพกติกา อย่างเช่นท่านขับรถต่อคิวเข้าขึ้นสะพาน มีคนตัดแทรกเข้ามาพวก หน้าตาทะมึงถึง รถก็ รถก็โกโลโกโส ท่านก็บอกว่าเฮ้ยผ่านไปเถอะ รำคาญมัน เพราะฉะนั้นก็จะมีคนตัดคอสะพานเป็นประจำ ขับรถตัดคอสะพานแซงเป็นประจำ เพราะว่าเรา สุภาพ เราจะยอมให้คนพาลไปก่อน คนพาลก็เลยได้ดีในสังคมนี้ ซึ่งผมคิดว่า ถ้าผมปล่อย ตรงนี้ อีกหน่อยใครมาเป็นนายกรัฐมนตรี จะถูกแบล็กเมล์ ผมต้องรักษากติกาตรงนี้ไว้ คือต้องเป็นไปตามครรลอง ถ้าเป็นตามครรลองไม่มีปัญหาเลย